สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ๆคนไทย นัดกันไว้แล้วเขาจะมารับไปเก็บเห็ดกัน กิจกรรมยอดฮิตของผู้หญิงไทยในเดนมาร์กช่วงนี้ก็จะไปเก็บเห็ดกัน ช่วงนี้มันเป็น season แรกที่เห็ดออก แต่ว่ามันก็จะวายแล้วแหละ พี่เขาบอกว่ามันจะวายแล้ว แล้วก็พอหมดรอบนี้ก็จะเป็นรอบต่อไปก็คือเดือน September คือเดือนกันยา มันก็จะออกใหม่อีกชุดหนึ่งแต่ว่า Aeeya ากไปเก็บก็เลย ขอพี่เขาไปด้วย ไปเมื่อปีที่แล้ว ไปแล้วเอเก็บไม่เป็นเอเก็บเห็ดพิษมาเต็มเลย เอาไป เก็บมาได้2ถุงใหญ่จนแบบหิ้วกลับมาเกือบไม่ไหวดีใจมากได้เห็ดเยอะ แต่พอเอามาบ้านแล้วลองเอามาต้มแล้วก็ เอาลองชิมดูว่ามันขมหรือเปล่าอะไรเงี้ย พอต้มเสร็จเอา ลองตักเห็ดออกมาแตะแตะลิ้นดูแล้วแบบเห็นมันขมเลยรีบคายทิ้ง แต่ว่า พอชิมอ่ะ แค่เอาแตะลิ้นเฉยๆอ่ะ ลิ้นมันจะชาๆแล้วก็ มันเหมือนมันเวียนหัวไม่รู้เราคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่มันลิ้นชาๆไง ก็เลยวิ่งไปหาไอ้ตาตีบสามีว่าไปเล่าให้ฟังว่าเนี่ยฉันเก็บเห็ดมานะ แล้วก็ฉันลองไปต้มดูแล้วก็ฉันลองชิมแล้ว ฉันมีอาการเวียนหัวเหมือนแบบ แล้วก็ลิ้นชาๆ ถ้าฉันเป็นอะไรไปหรือเกิดฉันเกิดเป็นอะไรไปเธอส่งฉันโรงพยาบาลหน่อยนะ แล้วก็ถือเห็ดมาด้วย แล้วก็เธอเอาเห็ดในหม้อนี้ไปให้หมอดูด้วยนะ ว่าฉันกินอะไรไปเขาจะได้รักษาได้ทันท่วงทีอะไรเงี้ย เพราะกลัวแบบลูกก็ยังเล็กอยู่ ตีบก็เลยหลังจากนั้นนางก็เลยไม่ค่อยอยากให้ไปเก็บเห็ดเท่าไหร่ เพราะว่านางกลัวไงว่านางบอกว่านางยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงลูกด้วยตัวเองคนเดียวอยู่ แต่รอบนี้ไปกับพี่ๆที่เขามีความรู้เรื่องการเก็บเห็ดที่ Denmark เห็ด Denmark มีเยอะมาก บางอันหน้าตาเหมือนที่เมืองไทยเลย แต่ว่ามันเป็นเห็ดที่กินไม่ได้ มันมีพิษอันตรายถึงขั้นตายเลยอย่างเงี้ย มันจะมีข่าวเยอะที่ว่าคนไทยมาเที่ยวที่นี่ มาเยี่ยมญาติที่นี่ แล้วก็ออกไปเก็บเห็ดกัน แล้วก็ เอากลับมากิน คือมันหน้าตาเหมือนเห็ดที่จะกินได้ในเมืองไทยไงคะ เขาก็เลยคิดว่ากินได้ แล้วก็บังเอิญไปเจอเห็ดพิษก็เลยแบบ กินเข้าไปแล้วมันไปทำลายพวกตับพวกอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นพิษไง มันในร่างกายก็พังหมดก็ตายออกข่าวด้วย รอบนี้ไปกับพี่ที่เขามีความรู้เรื่องการเก็บเห็ดก็เลยไปกับพี่เขาดีกว่าปลอดภัยด้วยเก็บไปด้วยถามพี่เขาไปด้วย แล้วมัน จริงๆคนที่นี่เขาไม่ได้เก็บเพราะว่าอยากกินมากด้วยเลยมาก แต่เขาน่าจะเป็นเก็บเพราะความสนุกมากกว่าได้เข้าป่าได้ไปเจอเห็ดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยในป่าที่ Denmark เนี่ยมันจะมี เห็ด เห็บบางตัวมันจะมีเชื้อ ไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นเชื้อไวรัสหรืออะไรเงี้ย ซึ่งถ้ากัดเราจะทำให้เราเป็นสมองอักเสบได้เป็นไข้เป็นสมองอักเสบเงี้ย แต่ว่า มันจะไม่ได้ทุกตัวไงแต่ถ้าบังเอิญเราโชคร้ายไปโดนอะไรเงี้ย บางที่ในยุโรปเขาก็จะมีวัคซีนสำหรับถ้าคนที่ชอบเข้าป่าอะไรเงี้ยเขาก็จะไปฉีดวัคซีนไว้ป้องกัน อีตัวนี้เลย เวลาไปป่าเอก็จะต้องใส่ให้มิดชิดใส่หมวก ใส่เสื้อ ปกปิดให้หมดใส่เสื้อแขนยาวกางเกง ก็ใส่เป็นกางเกงใส่กางเกง2ตัวใส่ถุงน่องข้างในด้วยเผื่อป้องกันได้ให้ไม่ให้เห็บมันเข้าไปเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวพี่เขามารับละ ไปละบ๊ายบาย
โอ้ตอนนี้เป็นที่สูง
ยังอวบ
โอ้ย สะอ่อน นี่
หัวน้อยเนี่ย
เหมื อนเจ้าของ เหมือนพี่เลยแม่หุ่นเหมือนพี่เลย อ้วนซะ
จริงๆการเก็บเห็ดนี่มัน เราชอบตรงที่มันสนุกเนาะพี่พึ่งเนาะไอ้กินไม่เท่าไหร่หรอก
กินไม่เท่าไหร่หรอกพี่
ไปซื้อในซูเปอร์ก็ได้
ของอยู่2 ปีที่แล้วยังอยู่ในช่องแข็งอยู่เลย
แต่มันได้ความรู้สึกไง
ดีใจเนาะเห็น
ได้หาเห็ด กิจกรรมยอดฮิตของสาวไทยเอก็ถึง Denmark แล้วเนี่ยเอได้มาเก็บเห็ดกับเขา
มีปีที่2แล้วนะคะเก็บเห็ด
ปีแรกเอก็เก็บแต่เอได้เห็ดพิษ
เห็นเห็ดย้อนเขาออดเอิญบอกหรอก หาเองคือสิบ่พอ
เชี่ยวชาญหลาย
อันนี้แม่นบ่เนี่ยทำไมมันไม่ปุ้มๆอ่ะ
เอาอีกแล้วกับแมนอยู่ สิให้ขามันปุ่มตลอดเลยเนาะโอ้
เห็นมันไม่อวบเนาะขามันไม่อวบ
มันก็หุ่นดีนะ
เออโอเค
ได้เป็นหม้อ
อือหือ
คนนี้
โอ้นี่เจอละตะปูตะปินี่ ถ้ามันดอกขาวอยู่ก็เอาโลด มันสวยอ่ะเลยไม่รู้ว่าจะเก็บดีไหม
<laughs> เราเอาไปแช่ช่องฟิตไว้ก่อนวันไหนทะเลาะกับผัวค่อยเอาออกมา
เออเอา เฮ้ยมันคิดดี
นะเนี่ย
<laughs> วางแผนไว้ก่อน
ดูเนี่ยตะมุตะมิเอ๊ะนี่ เห็ดสวยงาม
มันหลอกล่อเรา ตายอย่างเดียว
เรียงชั้นเรียงชั้น
สวยแท้เห็ดมันเป็นจุดๆเลย
ตอนนี้เป็นเห็ดพิษกินไม่ได้ สีสันสดใสเชียวอันตราย ขึ้นเต็มเลย โอ้ ไง อันนี้น่าจะใช่ กำลังอบอวบเลย นี่ใช่ไหมเนี่ย เก็บไปก่อนเดี๋ยวไปถามพี่เขาก่อนว่าใช่เปล่า อันนี้เห็ดผึ้งเนย ไม่ต้องไปต้มแล้วลอกหนังมันออกอีก
เห็ดนี้มันจะ
อวบดีแท้มันชมพู
เห็ด แม่มดเนี่ยเห็ดผึ้งเลือด
เห็ดพึ่งเลือดเขาเรียก
เออ
ว่าไม่ให้กินกับอะไรนั่นเอง
ค่ะเออใช่ขามันจะแดงแดง หัวมันจะสีน้ำตาล พอเราปาดมันปุ๊บมันก็จะออกเป็นสีเหลืองเสร็จแล้วมันสักพักหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วง
สีเขียวใช่ไหม
สีน้ำเงิน อันนี้ล่ะพอเราจับมันเห็นมันจะเป็นสีน้ำเงิน
เออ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 เปลี่ยนสีจริงๆเว้ยวันนี้
เออเราก็เลยเรียกเห็ดแม่มดเห็นไหมเปลี่ยนสีแล้ว
เปลี่ยนสีแล้ว เออสีน้ำเงินละ
เออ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 
สีน้ำเงินแหละ
อ้าวไป
มันมีเมจิกเลยมันมีเวทมนต์มันเปลี่ยนสีได้
เออใช่ ใช่
ดอกกำลังอวบๆอ้วนๆเลย โอ้แต่ว่าแมงกินมัน รอบนี้ไม่พลาดแล้วมากับพี่ๆที่เขารู้แล้ว มันมีสัตว์อะไรให้ส่องกัน อันนี้เป็นที่ส่องสัตว์เขาฮะ เออเขาถึงได้บอกว่าเห็บที่เนี่ยมันอันตรายเพราะว่ามันกัดมาจากสัตว์ป่าเนาะพี่ พึ่งนะ ถ้าเห็บที่นี่กัดแล้วเจอตัวที่ มีเชื้อก็
ใครเด็กต้องเข้ากันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะ
ฮะ
ป่าเขาจะมาอย่างเงี้ย เขาต้องสอน
อ้าวนี่เรามากันนี่ผิดกฎหมายไหมเนี่ย <laughs> อ้าว
ใหญ่มาก แล้วมันขาวด้วยนะมันไม่ได้แก่นะ
อืม
ไม่หลงหูหลงตา ดูดิ ทั้งอ้วนแท้อุดมสมบูรณ์ กินฮอร์โมนไปเยอะ ดู
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวอ่อนด้วยนะ
มันล่อสายตาคนมาได้ยังไง
คือดอกเดียวนะแกงได้เป็นหม้อเลยเนี่ย
อืม
พอละมื้อเดียวพอ
<laughs>
กลับบ้านได้ทั้งถุง
ดอกใหญ่ อันนี้ใช่ไหมอ่ะพี่ติ๊กไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้เห็ดอะไรแม่มาดู
อันเนี้ย
กินได้เด้เนาะ
ชัวร์หรือเปล่า หน้าตาไม่เหมือนไม่กล้า
เนี่ยสองดอกเนี่ยอ๋อนี่มันดำ กินได้ใช่ไหมใช่ก็กินดำยังไง
กินได้ใช่ไหมพี่
ใช่อันที่เอาไปเจียวน่ะทำเจียวน่ะ
อันนี้แหละที่ว่าจะถามแกเนี่ย
เออ
อันนี้แหละ
นี่หัวมันจะแบบนี้ ถ้าดอกประมาณเนี่ยเก็บไปโหลดเห็ดกระดุม
เห็ดกระดุม
มันเหมือนกระดุมไหมล่ะ
อืมอืม
ตัดออกสิ
เห็ดเจียวไผ่เห็ดกระด้างบ้านเฮานี่
เจียว อ๋อนี่อย่า ยืนโดนไม่นั่งโดนเห็นบ่มดน่ะนะ
โอ้ <laughs> มดไม่ว่าขออย่าเห็บมาก็พอ เราต้องขยับเขยื้อนต้อง active ตลอดเวลานะ เดี๋ยวเห็ดเกาะเรา อันนี้เห็ดที่ไปหามาวันนี้ ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวทำแกงเปิดกิน